การบอกวันเดือนปีในภาษาจีน 年月日年月日号 สำหรับการบอกวันที่นะคะ เราจะเริ่มจากตัวเลขและตามด้วยคำว่าห้าวค่ะ อย่างเช่น วันที่หนึ่ง อีห้าววันที่สอง二号เรามาดูเรื่องเดือนกันต่อดีกว่าค่ะ 一月二月三月四月五月六月七月八月九月十月十一月十二月มาดูการเขียนวันที่เป็นภาษาจีนกันค่ะ เราจะเริ่มจากปีเดือนวัน นั่นก็คือ二零二一年八月六日ซึ่งจะหมายถึงวันที่ หก สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ส่วนการถามวันที่ค่ะ今天几月几号วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร แล้วเวลาตอบจะตอบได้ว่า今天八月一号ซึ่งหมายถึงวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมนั่นเอง แล้วพบกับมิงมิงเราซื้อได้ใหม่ค่ะ ใจเจียน